สวัสดีนะครับประสิทธิโชคการช่างสกลนครครับผมก็วันนี้นะมาแต่ง รถเกี่ยวให้กับคุณพ่อประยงนะครับ แต่งครบเซตครับเกลียวดันคอสปริงแสบคู่ตู้เบาทดสเตอร์ตะแกรงข้าวสะอาดนะครับผม รถของคุณพ่อประยง DC-70 Pro ครับคันที่2นะฮะ คันแรกก็จอดอยู่ฝั่งนู้นนะครับเสร็จ คุณพ่อประยงทำกับทางอู่ก็จะปีที่3เลยนะครับผมก็ ยังเกี่ยวดีนะครับ พ่อก็เลยออกวินคันที่2ก็ให้เรามา ทำครบเซตเลยนะครับ วันนี้ก็เจออุปสรรคครับฝนตกฮะ เพิ่งจะได้ทำนะครับก็จะค่ำๆหน่อย ฝั่งโน้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือเอามาปัก เกาะปากแล้วก็ประกอบชิ้นส่วนต่างๆนะครับผม ครับท่านใดสนใจตกแต่งรถเกี่ยวก็สอบถามกันเข้ามาครับที่เบอร์ 061-626-3232 นะเบอร์เจรัตนะครับผม ตะแกรงข้าวสะอาดนะครับ กำลังจะเปลี่ยนตะแกรง ฝั่งนี้ก็ จะยกฝาตู้ขึ้นแล้วก็ข้อสปริงเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ
รู้สึก
ความรู้สึกก่อนเปลี่ยนกับหลังเปลี่ยนนี่มันต่างกันอยู่บ่ครับ
ต่างกันครับต่างกันมากเลย
ครับ
แต่ก่อนเดิมๆเนี่ย วิ่งเจนหนึ่งใช่ไหม
ครับ
แต่พอมาเปลี่ยนตัวนี้เข้าเกียร์ห้าไปเลยสบายสบายเลย ประหยัดน้ำมันก็รู้สึกว่าจะได้เยอะอยู่หรอก
ครับ ครับ
รู้สึกว่าตอบสนองมากเลย
ครับผม
ครับผมยังไงจะติดต่อช่างไปอีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ